มาแล้วครับ เก็บตกครัวลุงเด่น Family นะ เดี๋ยวจะไปเอาเนื้อมา จะมีแขกมาเที่ยวที่บ้านครับวันนี้ มาดูบรรยากาศงานแต่งนี่ก่อน มาดูงานแต่ง มาดูนักร้องสักหน่อยก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไง
มีผัวบ่ หน้าเวทีมีผัวบ่ โอ้ย บ่มีผัว บ่มีผัวก็เต้นได้ เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า เป็นสัญญาณว่าถ้าเขาต้องจบ เมื่อผัวน้องมาโพความสัวที่เขาได้ทำ ด้วยการจะลบแต่งกันไป ว่าน้องกับอ้ายต้องตายชดใช้กัน ยอมรับทุกการกระทำให้แล้ว เพื่อจำนนต่อหลักฐาน ย้อนความมีแฮงบ่แม่นปาลีไผ ผัวก็ยังผัวได้ จังใดก็ดีบ่ทัน ก็ย้อนน้องน้องละทั้งว่าเขามีใจตรงกัน จึงเกิดความสัมพันธ์ลับหลัง
อ่ะ
อ๋อ มาหา มาเฮ็ดแนวกินให้ลูก
ของคุณบ่
แม่ จะไปใส่
พี่สั่งเนื้อไว้ จะไปเอาเนื้อก่อน อ๋อ ผู้จัดการไปเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เปิดประตูต้องดูแมวด้วยนะ
หืม
รอบๆเลยนะ
เออ รู้อยู่ เดี๋ยวสั่งเนื้อบ้านแม่มันเนี่ยไปเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวไปเอาเนื้อบ้านหนองบัวแดง
ร้อน
ร้อน
ฝนจะตกด้วย
เหมือนฝนจะตกครับ อากาศมันเลยอบอ้าว เดี๋ยวผมจะไปเอาเนื้อ ตอนเย็นเราจะมีแขกมาเที่ยวมาพักที่บ้านนะ ต้องรอติดตามไป เธอไปทำงานเธอต่อ ค่ะ ลุงเด่นก็จะไปทำงานลุงเด่นต่อ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวไปเอาสั่งเนื้อเป็นยังไงเนาะ พ่อใหญ่หมอนกินแซ่บไหวอยู่บ่บัดทีนี้ ฮะ ไหวบ่พ่อใหญ่หมอน
ไหวเลยคุณ
โอ้ โอ้ พ่อใหญ่หมอนโป้ผมมา โอ้ย เฮ็ดจังได <laughs> อ่ะ เดี๋ยวลุงเด่นจะเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง ผมเปลี่ยนเสื้อเฉยๆ ไม่ได้เปลี่ยนชุด เปลี่ยนเสื้อ ผมจะไปเอาสั่งเนื้อบ้านแม่มัน บ้านหนองบัวแดงครับ จะไปเอาเนื้อแล้วก็เอารถอะไรไปดีเนาะ แล้วก็จะเอามาใส่ตู้ไว้ก่อน เดี๋ยวกลัวเขาไม่ได้เอาใส่น้ำแข็งมาให้ดี เย็นไม่พอเดี๋ยวจะไม่อร่อย ตอนเย็นเราจะมีแขกมาเยี่ยมเยียนที่บ้านกัน ไป เปลี่ยนเสื้อแป๊บนึง ไป โอ้ แดดแรงมากเลย เดี๋ยวสั่งเนื้อแม่มันไว้จะบ่ายโมงแล้วครับ ออกไปเอาของหน่อย เขากำลังดนตรีกำลังขึ้น กำลังสนุกสนานกันเลย คันไหนไปดีเนาะ เอารถ เอานี่ไปด้วยกัน ไปซื้อผักด้วยที่ตลาดหนองบัวแดง ก็อาจจะ แต่เพิ่งลาบไปนะ เดี๋ยวอาจจะมีสูตรลาบแบบ แขกของเราให้แขกเราคนลาบให้กิน <laughs> ไปหนองบัวแดงกันหน่อยน้องฝ้ายกำลังตาม ผู้จัดการกำลังอะไรนะผู้จัดการกำลัง ตามไปสมทบคนในงานนะครับ โอ้มันเหมือนฝนจะตกครับอากาศก็เลยแบบ ร้อนดีอ่ะ วันนี้น้องได้สงสัยไม่ได้ไปไหนวันนี้น่าจะได้เปิดบาร์รับซะแล้วลุงเด่นว่า ไป ไม่ได้โทรหาแม่มันเนาะไม่รู้เนื้อแกไปไว้ให้ที่ตลาดหรือว่าเอาแช่ตู้ไว้ที่บ้านนะครับ สั่งเนื้อสันก้อนใหญ่ๆไว้สักก้อนหนึ่ง เดี๋ยวเราอาจจะได้กินสเต็ก สูตรพริกไทยดำปะเหลียนครับเป็นแบบ เดี๋ยวซื้อสับปะรดภูแลเนาะมีมะเขือเอ้ยไม่ใช่มีหอมแดงยักษ์จากจีนนะครับ ย่างมากับกระทะย่างสเต็กนี่นะหอมมากโอ้นี่เชียงรายมีเวียงเชียงรุ้งมีสตอนะครับเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวผมกดให้ดู ดกด้วยนะ เต็มต้นเลยครับเห็นไหมน่ะต้นสตอ อ๋อ เป็นสตอไหม นี่หลังบ้านน้องเด่นเลยเนี่ยนู่นแหละนู่นนี่นู่นหลายพวงเลยครับ เนาะดกมากเลย นี่ออกดอกนี่นี่ดูนี่ ไหนละไหนละ ไหนละ ไหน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 กล้องอยู่ไหน นี่ไงสตอ เชียงรายก็มีสตอนะครับย้อนแสงเนาะ โอ้ยท้องฟ้าวันนี้แจ่มใส เมฆแบบสวยวันนี้นอกจากจะมีงานแต่งก็มีงานมงคลมีงานขาวดำด้วยครับนะ คน จะ มีทั้งสองงานเลยวันนี้รวมกัน ไปขับรถ วันนี้ผมว่าหมายลับผมที่เห็ดเดี๋ยวผมอาจจะพาไปดูเห็ดหน่อยไหม แอบไปดูเห็ด หมายลับผมหน่อยไหมเพราะว่า มีโอกาสที่จะมีเห็ดสูงนะครับ อาทิตย์ก่อนฝนตกหนักทั้งอาทิตย์เลยครับแดดเพิ่งจะมาได้2 วันนี้ครับอาจจะมีเห็ดโคนหมายลับผมกับน้องฝ้ายที่เคยไปเอาทุกปี นี่เป็นป่าช้าบ้านน้องหวายครับ เกิดแก่เจ็บตายนะ อนิจจังวัฏสังขารา <laughs> มามุกใดอีก ที่จริงไม่ได้มีแจ็คเก็ตไหมเพราะยุงจะเยอะมากนะยุงลายครับแต่ว่ามีโอกาส ร้อนละ ร้อนแบบอบอ้าวมันฝนจะตกเนี้ยคือเร่งให้ เห็ดออกได้ดีมากเลยนะครับมีอาจจะเจอนะเนี่ยเดี๋ยวอาจจะจอดรถข้างๆทาง มุดไปดูนิดนึง หมายลับโรงเด่นคือเห็ดพวกนี้มันจะออกที่เดิมครับถ้าเรารู้เวลามันเนี่ยมันจะ ถ้าอากาศนี่แหละครับจะเป็นตัวบอกว่าจะมีเห็ดหรือไม่มีเห็ด ถ้าแบบฝนตกหนักๆติดต่อกันสัก 4-5 วันนะครับแล้ว ช่วงไหนนี่อากาศร้อนเหนียวๆยางๆหน่อยๆนะเหมือนฝนจะตกหรือไม่ตกอะไรอย่างนี้นะครับเห็ดราเห็ดพวกนี้ก็จะขึ้นมาแบบ ตรงนี้เป็นหมายเห็ดโคนนะครับเห็ดโคนป่าครับตรงนี้ อยู่ข้างหน้าผมนี่แหละ บรรยากาศเวียงเชียงรุ้งก็เริ่มปลูกข้าวแล้วครับเขียวๆบรรยากาศนี่ อ๋อบรรยากาศดีเลย ครับอีกไม่เกิน 3-4 วันนะครับจะมีทริปการเดินทางแบกเป้ของผมนะครับเพราะว่าเดี๋ยว แม่ก็จะมีหมอจะได้นัดแม่ย่าอีกผมก็ต้องได้กลับมาก่อนผมก็จะไปหาคลิปไว้ ก่อนนะครับนี่สวนทุเรียนของหญิงเอนะเนี่ยวิศวกรนะเนี่ยดูเขาปลูกทุเรียนในนาเลยนะนี่ วิศวกรนอนดึกครับ ของหญิงเอกับน้องชายมั้ง หรือว่าพี่ชายนี่แหละ นี่ติดกับแคงบกสดครับ เอานามาทำเป็นสวนทุเรียนครับ ขุดร่องแล้วก็ให้น้ำไป ลองดู สวนนาเลออกแล้วนี่บรรยากาศแคงบกสด ใครยังเปิดทุกวันนะครับแคงบกสดใครมีโอกาสมาเที่ยวโดยที่นี่บุฟเฟ่ปลาครับคนละ200กว่าบาทปลากินไม่อั้น ลูกค้าก็จอดเต็มจอดรถเต็มอยู่ครับบรรยากาศดี ไปอยากไปดูเห็ดนะเนี่ยแต่ว่ามันจะ ยุงเยอะหน่อยนะถ้าเข้าไปมันไม่ได้อยู่ติดถนนครับมันต้องเข้าไปนิดนิดหนึ่งประมาณ100 เมตร เดี๋ยวดูครับจังหวะถ้ามีที่จอดรถดีเนี่ยมันเป็นหมายลับผมจะไปให้เห็นนะว่าอยู่จุดไหน <laughs> จุด หมายลับเห็ดตับเต่าโรงเรียนหมดเกลี้ยงแล้วนะ ครับ ขับรถผ่านเมื่อไหร่มีคนแกล้งโทรศัพท์อยู่แถวนั้นแหละ มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์อีกมือหนึ่งก็เอาเท้าเขี่ยเขี่ยใบหญ้า เจอบ่อยมากเลย <laughs> ไป โอ้รถหกล้อขนดินเยอะครับนี่แหละใกล้ถึงหมายลับเห็ดโคนป่าลุงเด่นนะแต่ว่าช่วงนี้รถ10 ล้อขนดินเยอะมากเลยครับเขาเอาไปทำ บ้านจัดสรรอะไรสักอย่างในเมืองแล้วครับขุดดินแถวนี้ไปเนาะก็เลยแบบ มันอาจจะจอดรถแล้วมันอาจจะดูแบบ อันตรายครับมันไม่มีที่จอดรถข้างทางนะ นี่แต่ป่าสองข้างทางนี่แหละแต่ว่ามันเป็นหมายลับนะ คนแถวนี้เขาก็รู้ คือพวกเจ๊ติ๋มพวกยายพินแม่น้องกล้วยเนี่ยรู้ที่หมดแหละแต่ว่ามันเป็นที่ของใครที่มันเขาเคยปีก่อนเขาเคยเจอตรงนั้นเขาก็ไปจะไปเอาที่เดิมเขาก็ สมมติว่าป่าใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็เดินเดินเข้าไปเราถึงแล้วก็ รู้หมายเลยว่าหมายของเราอยู่จุดไหนนะครับ แต่ว่าคนอื่นมาก็อาจจะโละๆไปเสียเวลาอย่างเงี้ย นี่แหละ เป็นป่าอยู่ตรงนี้เลยครับแต่ว่าเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ แต่เป็นป่า เอาอากาศอย่างนี้ใช่เลยเนี่ยพรุ่งนี้มาดูก็ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวพาผู้จัดการส่วนตัวมา โละหาเห็ดสักหน่อยนะต้อง มีชุดดีๆครับ ไม่ใช่ชุดแบบยากันยุงแบบต้องทาดีๆเพราะว่ายุงลายจะเยอะมาก คือบินเข้าไปนี่เกาะเต็มมือเลยแหละครับเต็มหัวเลยแหละนะ ใส่เสื้อแขนสั้นมานี่ไม่ไหวครับ ไปเดี๋ยวมุ่งหน้าสู่บ้านหนองบัวแดงนะครับแวะไปเดินตลาดหนองบัวแดงหน่อยนึงแล้วก็เดี๋ยวเตรียมข้าวเตรียมของเดี๋ยวแช่ข้าวเหนียวไว้รอนะครับตอนเย็นๆก็อาจจะมี กินสเต็กเนื้อสักหน่อยเนาะทำลาบ สูตร เด็ดของคนที่อื่นให้เราได้ชิมดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่สะพานข้ามลำน้ำกกครับข้ามสะพานนี้ปุ๊บก็เป็นเขตของตัวเมืองเชียงรายนะครับอำเภอเมืองแล้วนะ ถ้าข้ามมาสะพานฝั่งนี้ก็เป็นอำเภอเวียงเชียงรุ้งครับ โอ้ช่วงนี้เชียงรายอากาศดีบอกเลยว่าอากาศดีสุดๆครับ ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศนี่ไม่ร้อนเลยนะ ร้อนอยู่ถ้าอยู่ที่ร่มอะไรก็เย็นไม่ได้แบบอบอ้าวอากาศถือว่าดีครับ โทรหาแม่มันแล้วแม่มันบอก ให้มารับเนื้อได้ที่ตลาดสดหนองบัวแดงนะครับแกเอาเนื้อมาขายต่อที่นี่นะ บางวันถ้ามีเนื้อเหลือแกก็จะเอามาขาย ช่วงนี้ของกำลังลงครับโอ้ตลาดหนองบัวแดงวันนี้ ของเยอะมากดูก่อน นี่เลย ไก่บ้าน รังผึ้งครับกบนา ผักแบบบ้านๆเนาะชะอมเนี่ยแบบมัดสวยๆเลยครับ ชะอมสวยมาก กินกับน้ำพริกนี่ขายปลีกขายส่งครับนะ ถ้ามาซื้อเวลานี้ซื้อเยอะหน่อยก็เอาไปขายต่อได้กำไร มะม่วงโล20 บาทครับหน่อไม้ดองชะอมถั่วงอก ไส้อั่ว หน่อขมมาจากลาวก็บอกเนี่ย โล40มาจากลาวก็ไหม นี่หน่อขม นี่ผักกรูดโอ้โหผักกรูดมาจากไหนไม่รู้เยอะอย่างนี้เลย นี่พวงไข่ไก่บ้าน นี่ถ้ามาหลังเที่ยงนะใครอยากได้เนื้อร้านแม่มันอยู่ตรงนี้ พริกลาบลุงเด่นกับดีวัวอยู่ตรงนี้เลยนี่ โอ้พริกดีวัวพริกลาบลุงเด่นมีถ้าตอนบ่ายมาที่นี่ได้ แม่ ของลุงเด่นปะโท แรงนี่ลาบผมมีสเต็กด้วยมีลาบมีก้อยซอยจุครับ มาเลย นี่โอ้ไส้วัว ลิ้นวัวใหม่ๆเลยวันนี้ หมอขอบคุณครับ <laughs> มาสายกันนะแต่ว่าข้างบ้านมีงานแต่ง ครับ
งานแบบมีงานแต่งกับงานศพเลยจ้ะ
แม่นทั้งแต่งทั้งศพครับ มีทั้งงานแต่งทั้งงานขาวดำ ลองเดินดูหน่อยขอบคุณครับแม่มันครับ มาอุดหนุนก็ได้กลางวันถ้าใครอยากได้เนื้อก็นะถ้าตอนเช้าๆก็ไปซื้อที่บ้านได้เลย บ้านแกก็เลยตลาดไปนิดหน่อยนะอยู่นี่เดียวเขียดครับ เขียดแห้ง นี่มีโอ้โหเห็ดถอบ เห็ดเผาะโล200ครับ แล้วเม็ดกระถินกับเมีย เม็ดกระถินนี่ค่อนข้างแล้วเนี่ยถุงกี่บาทครับ
10 บาท
เอา2 ถุงนะ เม็ดกระถินแบบตำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะกินกับน้ำพริกก็ได้ฮะ
ได้หมดอะเจ้าอันนี้กินเพิ่งเสร็จ
เหมาะ กินก็จะหอมหน่อยทุเรียนเมืองเหนือเอ้ยไม่ใช่สตอเมืองเหนือ
ตัวเมืองเหนือ
สตอเมืองครับสตอแพงก็กินกระถินแทนแล้วกันชอบโล200ครับ
กินอันนี้แทน มองมาเนาะแค่ที่ไหนม่วง
เฮ็ดที่ไหนมุ่งเฮ็ดดอยตุงอ่ะไม่ใช่กะ เฮ็ดกิโล200เห็ดเพาะเห็ดถอบผัก ดังนั้นนี่ก็เห็ดแล้วเนี่ยหอยจูบ เดี๋ยวลงเดี๋ยวไปซื้อผักก่อนซื้อผักเจ้าประจำครับ5 มัด20 บาทอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ คือเขาขายปลีกขายส่งถ้าโรงเรียนมาซื้อก็ให้ราคาส่ง5 มัด20 บาทนะครับผักได้เยอะนะที่พาไปดูที่อื่นผักแพงมาซื้อที่นี่ถูกเดี๋ยวตามไปดู มาแล้วนี่ผักเจ้าประจำโรงเรียน ทั้งผักทั้งผลไม้ ขายไม่แพงลูกสาวสวย <laughs> นี่ มาก็ต้องมาซื้อร้านนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เหมือนเดิมผัก5 มัด
จ้ะ
เดี๋ยวโชว์ดูก่อนอันนี้5 มัด20นะไปซื้อตามตลาด วันนั้นผมไปจังหวัดไหนเนาะผมซื้อผักชี10 บาทผมตกใจแบบคิดถึงร้านนี้เลยอ่ะ
คิดถึงร้านนี้เลยลุงเด่นขอบคุณค่ะลุงเด่น
ไปซื้อ ผักชีจังหวัดไหนเนาะวันนั้นอ่ะอันนี้5 มัด10 บาทครับ5 มัด20ดูนี่ก่อน นี่ก็5 มัดนะเอานี่5 มัดเอารวมๆกันเลยครับ ชีฝรั่งด้วยผักชีลาวด้วย
ชีฝรั่งชีลาว
ครับ
ไม่น้องเหมือนเดิมเจ้าเหมือนเดิมค่ะอันนี้
5 มัด ตอนเย็นเผื่อจะได้รับ
8 บาทเจ้า
นี่3 4 5โอ้โหกำไรมีนะใช่ไหมคะ
จ้ะแถมให้อีกหนึ่งมัดจ้ะ
โอ้โหค่าโฆษณาแล้ว
จ้ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ร้านนี้ต้องประจำคือร้านปลีกร้านส่งมันมาซื้อที่นี่ได้เอาไปขายต่อได้
เมนูอะไรอีกอ่ะก้อยจุอีกอ่ะ
อ๋อครับ
ก้อยจุ
พอดีจะมีเพื่อนมาเที่ยวหา
ก้อยจุแล้ว
ครับ
อ๋อไปทายปลาคาบ้านก่ออโยชิเนาะ
อ๋อต้นคานะครับ
นั่นนะจ๊ะ
มีกับคนทักมาถามซื้อ พันธุ์มัน
ซื้อพันธุ์มันกะ
ครับ
หมอเนาะ
แกกลับมาส่งหนองบัวแดงนี่นะ
พูดเนาะไอ้ตั้งหน้าเป็นแม่แดง
อ๋อได้ยังไงขายมัดเท่าไหร่ครับนะ
อันนี้แกขายมา10 บาท
10 บาท
แต่บอกว่าขนส่งจะได้นะไอ้
ครับครับ
คาออนไอ้
ครับ นี่ขายปลีกขายส่งขายไม่แพงครับร้านนี้ร้านประจำโรงเรียน มาซื้อจนแบบ ต้องแถมอ่ะแถมผมเมื่อกี้6 มัด20นี่ขาโยชิมาอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมนี่ นี่ขาของโยชิที่ว่า โอ้นี่ ถ้าเป็นหัวนี่จาน10 บาทเองครับเนี่ย มัด10 บาทครับหอมมากนะอันนี้ก็จาน10 บาทกินกับน้ำพริกจะอร่อยมากครับ ไป ทุเรียนก็มี ได้ เนื้อมา ถุงหนึ่ง สายเนื้อ แล้วก็ ผัก แต่ว่าจะทำเมนูเนี่ยอ๋อเดี๋ยวต้องหาซื้อสับปะรดภูแลครับ ผมอยากกินสเต็กนะจะทำสเต็กพริกไทยดำจากอำเภอปะเหลียนพริกไทยปะเหลียนนะครับ เดี๋ยวไปซื้อมะเขือเทศลูกเล็กด้วย มะเขือเทศลูกเล็กแล้วก็ อะไรนะ สับปะรดภูแลครับเอามาย่างด้วยกันนี่อยู่หวานมากบอกว่าเลยหวานสุดๆเดี๋ยวไปหาซื้อสับปะรดกับ อะไรนะมะเขือเทศก่อนสับปะรดภูแลนี่โล30 บาท ตอนยายทันปลูกกิโลละบาท <laughs> ยายทันเรียกสับปะรดภูแลนี่ว่าบะบอก กิม อ๋อซาได้กับพอละเอาหัวเดียวพอ เอาไปกินกับเนื้อเฉยขอบคุณครับ คนบ้านหนองหวายเรียกสับปะรดภูแลว่า ทีมงานยายทันเรียกบะบอก <laughs> เรียกสับปะรดภูแลว่าบะบอก ตอนคนอื่นขายอ่ะ15 18 15 18พอยายทันปลูกมาเต็มสวนนาเล่ปลูกเนี่ย5 ตันเนี่ยของนาเล่เนี่ยขายกิโลละบาท <laughs> เขาก็เลยเรียกว่าบะบอก <laughs> ไถทิ้งหมดละตอนเนี้ย แปลว่าอย่างมูเนอร์บะบอกใช่ไหม คนที่อื่นก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะบะบอก <laughs> แต่คนแถวบ้านไม่ปลูกกันอ่ะ เดี๋ยวก่อน มันวนฝนจะตกครับ อบอ้าว พักเข็มขัดแป๊บนึง สับปะรดพูหัวเดียว20 บาทตลกมากนะ เมื่อก่อนอยู่ในสวนนี่ ไถทิ้งเป็นตัน เอาให้ตัวกระรอกกระแตกินอิ่มตอนนี้ถ้าเวลาอยากจะกินมาซื้อของเขาเนี่ย หัวละ20-30ไปเลย เขียวด้วยที่จริงระหว่างทางที่เรากลับเนี่ยจะไปขอชาวบ้านสักหัวเขาก็ให้นะเพราะว่ามันเยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาดีนะเลยบอกรู้สึก เขา รับซื้อ15 บาทนะครับแม่ค้าก็มาขาย30นะแต่ว่า เขารับซื้อกัน15 บาท กลับรถแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเดินทางกันครับ จริงๆถ้าไม่รังเกียจนะครับ เส้นทางที่เราขับรถกลับเนี่ยเป็นเส้นทางที่เขาขน อะไรสับปะรดภูแลแล้วเขาวางบนซ้อนๆกันบนรถกระบะนะก็จะตกตามข้างทางนะมีเยอะนะ ใหม่ๆนะครับตกใหม่ๆแบบ ยังเขียวอยู่เพราะว่ากว่าจะส่งออกไปมันไกลเนาะเขาก็ยังตัดแบบเขียวๆมา เยอะเลยแหละครับ บางวันนี่แบบร่วงเป็น10 ลูกอ่ะอยู่ข้างทางมีรถทับหมดอ่ะ ไม่มีใครกินครับเพราะทีนี้มันก็เยอะ ข้างหน้านี่ตั้งแต่ข้ามสะพานน้ำกกไปนี่คือแหล่งปลูกสับปะรดทั้งหมดเลยครับ ที่จริงสวนนาเล่เมื่อคืนก็นาเล่ก็บอกให้ไปเก็บมันก็มีนะผมก็ลืมไป เก็บสดๆคาต้นเลยนะครับ เดี๋ยว มาเอาเนื้อเอาใส่ตู้ฟิตไว้ไม่ใช่ตู้ฟิตตู้แช่ไว้แล้วก็เดี๋ยวอาจจะกลับไปบ้านงานช่วยงานเขาสักหน่อยนะครับเดี๋ยว ก็อาจจะพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็จะมาช่วยเก็บเต็นท์เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเขาก็จะเก็บเต็นท์กันนะครับเก็บเต็นท์เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้เก็บ ของแม่ครัวนะเราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็ งานแบบนี้ มันเป็นงานที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นงานที่แบบช่วยกันนะครับ ไม่ได้แบบไม่มีใครจ้างนะไม่ได้จ้องไม่ต้องจ้างครับ มีอะไรก็เอาแรงกันนะงานเขางานเราครับ คนในซอยเดียวกันครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ไปเดี๋ยวไปหาเก็บ มีสักลูกไหมเนี่ย <laughs> ข้างบนสะพานเนี่ยเยอะตรงหัวสะพานนะครับ ขึ้นดอยแล้วลงสะพานมาก็ลึกตึกลึกตึกนี่สับปะรดนี่ร่วงเลยนี่ร่วงเยอะเลยแหละ แต่สวนนาเล่ก็มีเยอะแยะเลยไปเอาสวนนาเล่ก็ได้ถ้าไม่พอนะครับ จะเอามาย่างกินกับสเต็กนิดหน่อย ไม่ได้ย่างเยอะเน้นที่เนื้อครับ ไป โอ้โลอโลอโล สมรภูมิ เมื่อคืนนี้ใครอยากเห็นว่าเนื้อลุงเด่นที่ได้มาเนี่ยรังสรรค์ ทำเมนูเขาเรียกเนื้ออะไร เนื้อสันสเต็กพริกไทยปะเหลียนโอ้โหอร่อยแซ่บกันมากถ้วยกองขนาดนี้ กินกันแบบอร่อยไม่ใช่นาเล่ก็มาเสียวัดก็มาต้องรอดูช่องลุงเด่นพรุ่งนี้เช้าเด็ดมาก
อยู่ไหนเนาะ โอ้เหรอ
ตอนนี้ทีมงานเรา สลบสลายกันอยู่ในห้องนะลุงเด่นก็เลยจะมาทำข้าวต้มให้กินก่อนเดี๋ยว จะเจอใครต้องรอดู EP พรุ่งนี้เช้าว่าใครมาหาบ้านเรา ตอนนี้รู้ร่องรอยความเสียหาย
อืม แสดงว่ามีคนล้างถ้วยให้นี่
ใครล่ะรู้นี่
โอ้โหเหรอ โอ้ยฉันก็สลบเหมือนกันแหละ
ฝ้ายไปช่วยงานเขาก็ยาววันนี้เราจะตอนเช้ามา ทำข้าวต้มหมู ทำข้าวต้มไว้ให้ทีมงานก็คงจะไม่มีใครอยากกินข้าวอะไรเยอะแยะเจ้าน่าจะกินข้าวต้มน่าจะดีที่สุดสำหรับวันนี้
สดหอนๆเนาะ
สูตรเจ๊จิ๋วข้าวต้มเจ้าข้าวต้มสูตรนี้อร่อย ตั้งกระทะตั้งหม้อแล้วก็เอากระเทียมเจียว
ค่ะ
ใช้เป็นกระเทียมไทยเลยนะนี่นะกระเทียมไทยเลยนะนี่ กระเทียมไทยมา เจียวให้หอมหน่อยหนึ่ง เอาไฟนิดหน่อยก็ได้ แล้วก็เอาหมูบด สั่งมาจากร้านพรพิมลการค้าเมื่อคืนเสียวัดเอามาส่งให้ เช้านี้ไม่รู้จะกินอะไรบอกสั่งเสียวัดซื้อหมูมาให้หน่อยหมูบด
อ๋อ เจ๊มนมาไหมเมื่อกี้นี่
คือเจ๊มนไม่มา
เออเจ๊เยินเยอะไม่ค่อยได้
ก็เอาหมูไปผัดกับกระเทียมให้เลย
ค่ะ
ผัดกับกระเทียมให้หอม
คั่วให้มันหอม
คั่ว ให้มันหอม คั่วไปเรื่อยๆ ให้หมูมันหอมก่อนแล้วก็ใช้ข้าวหอมมะลิ ตุ๋นไปอีกใช้ข้าวที่แบบนี่เลยนะ ใช้ข้าวสารเลยมันจะได้อร่อย
ค่ะ
เหยาะซอสฝาเขียวพริกไทยป่น ซีอิ๊วขาวนิดนึงตุ๋นจนมันเปื่อยแล้วก็สุกมาก็ อะไรนะ ผักตำปืนเนี่ยคน อะไรขึ้นไพ่
ผักกำปืน
คนเหนือห้องผักตำปืน นี่โอ้ยเห็นไหมแค่นี้ก็หอมฉุยเลยเห็นไหมเจอ
หมูผัดถูกกับกระเทียม
กับกระเทียม
อืม
หมู ครึ่งโล
ไฟดับไหม
ไม่ดับพี่บอล
อืม
เล่นต้องเล่นกับไฟนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยว วันนี้ก็จะมี วัตถุดิบเด็ดๆนี้ได้กินเอ็นแก้วต้มเย็นต้องรอดูช่องเด่น
ค่ะ
แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าเราดู บรรยากาศ ทีมงานมาหาลุงเด่นแล้วก็กินพริกไทยปลาเหลียนกิโลละพันนะที่เราซื้อมาเนี่ย พริกไทยปลาเหลียนออกลงแล้วนะ
อืม หมัก
พริกไทยดำอำเภอปะเหลียนจากจังหวัดตรัง อร่อยมากกินสเต็กเมื่อคืนนี้เอาหอมแขกจีนหัวใหญ่ๆมา แล้วก็เอาสับปะรดภูแลมาย่างด้วย ควันปุ๊บเลยเมื่อคืนนี้
<laughs> ก็ว่าอยู่นอนแล้วทำไมถึงหิวข้าวอ่ะ
หอมหอมบ่
หอมหอมไหม
นี่เห็นไหมเธอดูดิ หมูเนี่ยรวนๆเลย หอมกลิ่นกระเทียมครับยิ่งเอากระเทียมไทยไปผัดนะจะหอมมาก
อืม
ทีมงานเราวันนี้เช้านี้ได้กินนี่แหละ
กินข้าวต้มไปก่อน
แล้วก็เอาข้าวใส่เลย
ใส่อ๋อผัดข้าวใส่ด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
เพราะมันต้องใช้เวลาตุ๋นนาน เธอไป หาน้ำเปล่าให้พี่หน่อย
โอเคโอเค
นะครับนี่ ตุ๋นไว้สักชั่วโมงครึ่งนะ ชั่วโมงแล้วกันเราดูครับ ข้าวต้มหมู แบบนี้นี่ข้าว หอมมะลิจากเชียงรายครับ จะช้อนฟองออกหน่อยก็ได้นะ ตุ๋นไปเรื่อยๆครับใส่ซุปหมูก้อนไปแล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งแป๊บเดียวนี้หอมนะครับถ้าจะทานก็เจียวกระเทียมไทยสักหน่อยก็ได้นะเอาโรยกับข้าวต้มมีพริกป่น น้ำส้มสายชูก็แล้วแต่ชอบครับก็อร่อยเลยกินแบบนี้มีแรงนะครับตอนเช้า ตุ๋นไปเรื่อยๆเบาๆปิดฝาไว้ก่อนครับ แต่ต้องพยายามคนบ่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ก้นหม้อ โอ้ยนี่ข้าวต้มลุงเด่น สีสันขอตัวกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยว สายๆมีภารกิจกับทีมงานจะพาไปไหนรอติดตามครับนี่เลย โอ้ข้าวต้ม หมูครัวลุงเด่นครับใส่ กระเทียมเจียวหน่อย หอมอันนี้อร่อยมาก ไปแล้วครับเจอกันใหม่ EP หน้าเดี๋ยวพาไปรู้จักกับทีมงานนะครับ ว้าว นี่แล้วก็อย่าลืมเอ็นแก้วเราเตรียมตัวทำงานนะครับปัดโท